ไม่เห็นนักรบเลย ว้าว นักรบมาถึงแล้วค่ะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายนักรบหันหน้ามาหน่อยลูก โอเคไหมมีปลาไหม มีปลา ไหน มาดูปลาตรงนี้ นี่ โอ้โห ไหน มาถึงแล้วเดี๋ยวนักรบจะเข้าไปข้างใน ครับพี่รบ bye bye หน่อยอู้ ปลามันจะมา รบครับเห็นปลาไหม เห็นปลาปลาอะไรนะอู้ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ๆเลย นักรบมาถึงแล้วนะ bye bye กล้องหน่อย bye bye เพื่อนหน่อย bye bye ปลาด้วย อ๋อนักรบมาถึงแล้ว ถึงแล้วครับ นักรบดูลูก พี่ลบปลาฉลามว้าว
โอเค
นักรบไหนหันหน้ามาสิลูกเยี่ยมไหม เยี่ยม อันนี้มันคือปลากระโห้ครับพี่ลบชี้หน่อย
นี่ปลาอะไรปลายี่สกยี่สก
ปลากระโห้ นี่คือปลากระโห้นะ
นี่ปลายี่สก
ปลายี่สกครับ ว้าวจับได้ไหมลูก จับได้ไหมครับ จับได้ไหม จับได้ไหมเอามือมาจับสิ โอ้ปลายี่สกมันตัวแบบนี้นะ
อาหารเหรอ
ปลากดแก้วนักรบครับ ไหนดูสิ ไหนดูสิ ว้าว ชี้หน่อยลูก มันกลัวไหม กลัวเหรอ กลัวเหรอ ปลาแรดเขียว ปลาแรดเขียวนะคะ อันนี้คือ ปลาตอง ปลาตะเพียนปลาตอง
ปลาแรดพูดสิ
อ๋อมันนิ่งมากเลย ปลาไหนแม่ขอดูหน่อยปลาอะไร ปลาบาย แม่ไม่เห็นหน้าพี่ลม อันนี้คือปลากดลายเสือครับ ปลากดลายเสือนะครับ
อ่ะพูดละปลาอะไรปลาโกดลายเสือพูดสิ
ปลากดลายเสือมาหานางลบแล้วนางลบ bye bye มันหน่อยลูก พี่ลบ bye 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 ว้าย ครับ นี่คือปลาหมอนกแก้วครับ สวยงามจังเลย นักรบมาดูปลาหมอนกแก้ว
ปลาหมอเหรอเนี่ย เหมือนปลาหมอเลยโอ้นกเขาอ้วนอ้วนปักเลยตรงนั้น
ใช่ครับ ปลา ว้าวปลา bye bye มันหน่อยพี่ลบ bye bye มันหน่อย มันมาแล้วมันมาแล้ว bye หน่อย มาแล้วเร็วเร็ว ปลาอะไรครับ ว้าว
ปลาน่ากินจัง
ปลาเอียง
ปลาใส่ ยู
ปลาสายยู โครงกระดูกปลาบึก ใหญ่มากอันนี้โครงกระดูกปลาบึก นั่นนะ โอ้โห นักรบหันหน้ามาหน่อยลูกดูเขาทำอะไรหรออ๋อน้องก้าวด้วย พี่เขาให้อาหารปลา
อย่าทำน้องแรงพี่ลบ อย่าทำน้องแรงนะ
ว้าว นู่นนู่นนู่น ไหนไหนพี่ลบดูนู่น สวยมากเลย ว้าว